ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ายอมทุกสิ่ง ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ ข้าขอเทใจออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอชูมือถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ข้ามีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งพี่น้องบอกพระเจ้าเรายอมนมัสการพระองค์ ข้ายอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ ข้าขอเทใจออกมาเป็นคำสรรเสริญ ข้าขอชูมือถวายคำสดุดี ในชีวิตนี้ข้ามีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า เราได้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในเช้านี้เราทั้งหลายขอเข้ามานมัสการพระองค์ ขอเปิดหัวใจออกและเทจิตวิญญาณของเราเทคำสรรเสริญเปิดใจของเราเพื่อจะได้เข้ามานมัสการพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในวันนี้เราขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในทุกๆสิ่งที่เราจะทำด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะคำไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้เข้ามาเพื่อจะฟังคำพยานหรือได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันอย่างสุดจิตสุดใจพระองค์เจ้าข้าในเวลานี้เราฝากชีวิตของเราแล้วเราฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องเราพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะทำทุกอย่างด้วยกันเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าครับขอมอบเวลาต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการครับ